สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้าวัน พุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีครับ ครับเช้าวันนี้อยู่ที่รัฐสภานะครับ วันนี้ก็มีการประชุม คณะอนุกรรมาธิการ เกี่ยวกับ <coughs> ของ กรรมาธิการการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งผมก็มาร่วมประชุมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีผมจะตั้งใจจะนำหนังสือ สาม เล่มครับ มามอบให้กับหอสมุดรัฐสภานะครับ ซึ่งเป็น หนังสือสามเล่มที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะให้อยู่ในหอสมุดรัฐสภานะครับ ครับ <coughs> หนังสือเล่มแรกก็เป็นหนังสือที่ออกใหม่นะครับ ชื่อ The Technology Trap นะครับ ซึ่ง เป็นหนังสือที่พูดถึงเกี่ยวกับกับดักเทคโนโลยีหลุมพราง แล้วก็การสร้างอนาคตในยุค เอ ไอ แต่หนังสือเล่มนี้เป็น ผู้เขียน ชื่อ Carl Benedikt Ford นะครับ เป็นเป็นของสำนักพิมพ์ Open Book ผมได้อ่าน <coughs> มาบ้างนิดนึง นะครับ เป็นหนังสือที่ จะรวบรวมประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ตั้งแต่นู่นน่ะใน ในยุคคศหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จนกระทั่งมาถึง ยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่งทุกครั้งเนี่ย จะ อำนาจใหม่ของเทคโนโลยีก็จะมาชนกับอำนาจเก่า หนังสือเล่มนี้ดีมากนะครับ ก็ตั้งใจ จะมามอบให้หอสมุดรัฐสภานะครับ เล่มที่สองก็เป็นหนังสือใหม่ครับ ชื่อ Hidden Potential นะครับ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา นักเขียนก็ เป็นนักเขียนที่ มีชื่อเสียงมากก็คือ Professor Adam Grant ซึ่งสอนอยู่ที่ Wharton นะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือ Think Again นะครับ ที่ ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ เคยเขียนคำนิยมเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะครับ นี่ของสำนักพิมพ์ วี Learn นะครับ นี่ก็จะมามอบให้หอสมุด รัฐสภานะครับ อีกเล่มหนึ่งก็เป็นของ หนังสือชื่อ Thick Face Black Black Heart นะครับ หน้าหนาใจดำนะครับ เป็นหนังสือที่ ท่านดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ เคยแนะนำให้อ่านนะครับ ผมก็จะ มามอบให้หอสมุดรัฐสภา หน้าหนาใจดำหมายถึงอะไร เอาสั้นๆนะครับ เมื่อคุณปิดบังเจตจำนงของคุณจากผู้อื่น นั่นคือหนา เมื่อคุณบังคับให้ผู้อื่นเจตจำนง รับเจตจำนงคือนั่นคือดำก็คล้ายๆเรื่องของ เขาเรียกยังไง เป็นการโน้มน้าวผู้อื่นให้ทำตามเรานะครับ ในบางเรื่อง นี่เป็นศาสตร์ของจีน ใน หนึ่งพัน ปีผู้เขียนเป็น American Chinese นะครับสามเล่มนี้ก็ตั้งใจจะมอบให้ หอสมุดรัฐสภา ในวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมหรือใครที่สนใจ สามเล่มนี้ก็ลองไปหาอ่านกันได้นะครับ หรือว่าซื้อ เป็นการอุดหนุนสำนักพิมพ์เพื่อให้ทำหนังสือดีๆนะครับอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Arrow นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ